โอเคครับผมวันนี้ครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ครับเบื่อแล้วครับ Free Fire ครับมาครับ FiveM ครับ อยู่ในเมืองอะไรเนี่ย ตัวเคครับ ไปแล้วครับ จะมาสอนให้ดูนะครับการเล่น FiveM เบื้องต้นครับสำหรับใครแบบ ไม่รู้นะครับว่าการเล่นคืออะไรผมทำให้ดูเลยแต่ผมไม่ได้อยากทำนะ ไม่ได้ส่งเสริมนะครับ
Nope.
โอ้ กล่องผู้เล่นใหม่เปิดนะครับอุ้ย โอ้โห รถงานดำอุ้ย ได้รถอะไรวะ ได้รถอะไรวะ ได้รถอะไรวะเอ้า บัตรแลกอาวุธนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับกล่องสุ่มสุ่มดูดิ กดอะไรวะ อันเปล่า เพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่ม เอา เอา มาครับมาครับอุ้ยหู โอ้นานเกิน โอ้โหได้หมูไปไกลไป บัตร ระเบิดแล้วไหนเนี่ยเฮ้ยเจอละ ดังทำไมนักหนาวะเอาเบิกรถไงอ่ะ <coughs> มาต่อเลยครับผมได้รถมาละ แม่งเข้าหลายรอบกว่าจะได้ เดี๋ยวพาแป๊บ แบบเลือนเลย ผมหารถแบบเลือนเลย เอา เอฟชาร์จ แหลกจัด มีรถให้เลือนไหมเนี่ย เอาแหลก ขึ้นดูดิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เอา ตัวเขาวาร์ปเมื่อกี้เขาไม่อยู่ ไม่มีอะไรเลี้ยนเลยเว้ย รถคันนี้เลี้ยงนี่แหละ เอาคีย์บอร์ด นี่ดีกว่า มันดูอ่ะมันดู ทำเนียนอะแม่งเดี๋ยวโดน ไปยังวะ Nope. อ๋อโอ้ เกิดอะไรเว้ย ไป เฮ้ยแมปโหลดแล้ว กลับก่อนกลับ มาดิ ชนแม่งหมดอะเดี๋ยว เจอแล้วเจอคนละ คนมันไม่โหลดเว้ยนี่ ผมรู้ว่ามีคนอยู่แต่มันไม่โหลดเดี๋ยวรอแป๊บ ได้ลั่นแน่ได้ลั่นแน่ เฮ้ยเริ่มโหลดแล้วเริ่มโหลดแล้ว <coughs> ข้อหาคุณมาชนรถผมนะผมไม่ได้ทำนะ
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ครับ แม่งไม่ไหวเลยนะ
เจ๊ใครเนี่ย
ฮ่าฮ่าอ๋อค้าง ชนแม่งหมดอะ เจ๊ใครหรอใครหรอ
ใคร อ่ะเลือนหรอ
ใครหรอ ใครหรอ
เจ๊ report นี้
เฮ้ย ใครหรอ ใครหรอ ใครหรอใครหรอ ใครหรอ อ๋อค้างเอา ค้าง อ๋อค้าง เอาค้าง คุณมาทำรถผมเองนะ อย่าร้องนะครับ ไปเลยจ้า ไปแล้วแม่งเอาค้าง <laughs> วาวาซวาโซกาวันดีวาเลฟา เกือบโดนผมเกือบโดนตีน ทำแป๊บ เลื้อนหรอเลื้อนหรอ บอกผมเลื้อน เลื้อนมามา บอกผมเลื้อนหรอ ใส่เกาะแป๊บ บอกผมเลื้อนหรอผมไม่ได้เลื้อนนะ พูดไปเรื่อยมาตีรถผมก่อนนะครับ คือมันตามว่ะ มันหาผมอยู่ ไงดีคนดู ก็เอาต่อเดี๋ยวครับรออะไรล่ะครับ โอมามาเลวาอิโซอิโซกามาเนจาเนกา มาจ้า มามาเลวา ตัวกระจอก
แบ็คเหรอ
แบ็คก็เฮียเลย
แบ็ค ใช่อ่ะ โอ้กูรู้เลยเฮียทรงนี้
ฮะรู้เลยอะไรรู้เลยอะไร สอนอ มันอยู่นี่อ่ะ บอกผมเลื้อนไอ้คันนี้จำได้คันนี้คันนี้ คันนี้ มาแล้วจ้าเอ้า ไป มามาเลวาอิเซอิโซกา ต่อตรงนี้ได้มันได้มัน ไม่มีใครเลยเว้ย ได้มันเว้ยได้มันว่ะตื่นเต้นจัด เฮ้ยมันขึ้นรถ มันขึ้นรถ มันตามมันตามมันจะตาม มันตามผมมันตามผม มันตาม รถทำไมรถมันกำเนี่ยวะผมว่ารถมันน่าจะแรงนะจริง คือมันเริ่มทันวะ เอาไงวะ ฮึบ เฮ้ย ไป เกือบโดนมือผมสั่นหมดแล้วเนี่ย ลุ้นจัด ซ่อมรถก่อน เกือบโดนเอาแม่ง เอารถโดนเผา ชิบหายครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ตามนะครับผมครับ